ผู้เล่น456 คุณต้องการอะไร
ให้ฉันกลับไปเล่นเกม
คุณอยากกลับมาเล่นเกมนี้จริงๆหรอ
ใช่ ให้ฉันกลับไปเล่นเกมหานี่ใหม่ ไอ้พวกเศรษฐีชั่วๆที่แกรับใช้มัน มันต้องตื่นเต้นมากกว่านี้แน่ ลังเลอะไรอยู่ล่ะ ปอดแหกหรือไง
ถ้าคุณต้องการเช่นนั้น ผมก็ยินดี ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกมผู้เล่น456
ใกล้กูแค่นี้ กูมองไม่เห็นมานั่งคุยกับหมูเพื่อ
ตอนนี้ได้เวลาเริ่มเล่นเกมแรกแล้ว ขอเชิญผู้เล่นเข้าสู่สนามด้วยค่ะ
ทำไมมึงไม่ลุก มึงลุกขึ้นมาด้วย
เฮ้ยมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย รอบนี้มีแค่สองคน ดีละ เกมจะได้จบ ไม่มีผู้เล่นเลย มาเล่นด้วย มาเล่นด้วย บ้าปะเนี่ย หยุด มึงหยุดก่อน ผมเคยเล่นไอ้เกมหานี่มาก่อน แล้วมันไม่จ่ายตังค์กู
ไปดีกว่า
กูชนะ แต่มันไม่จ่ายตังค์กู
แต่ก่อนอื่นขอเชิญผู้เล่นมาถ่ายรูปด้วยค่ะ
We could go back for back. Fuck that, we can go M for M.
โดยเกมที่ 1 คือเกม AEIOU ค่ะ ทุกท่านจะสามารถเคลื่อนไหวได้ตอนที่ตุ๊กตาร้องเพลงเท่านั้น หากเพลงหยุดแล้วใครยังเคลื่อนไหวอยู่ คนนั้นจะถูกกำจัดทันที และในสนามยังมีอุปกรณ์พิเศษที่ผู้เล่นสามารถหยิบมาแกล้งกันเองได้ด้วยค่ะ
เกมนี้อีกแล้วเหรอวะ ไอ้บ้าเอ้ย
เกม EIOU ง่ายจะตาย นึกว่าจะยากกว่านี้
แกยังไม่รู้อะไร ไม่ตายกันหมดแน่ ทุกคนอย่าขยับทุกคนตั้งใจฟังให้ดีและมีสติเมื่อไหร่ที่เพลงหยุดให้หยุดทันทีอย่าขยับเข้าใจไหมไม่งั้นเราตายกันหมด
ไอ้นี่มันบ้าแน่ๆเลย มันจะหลอกเรา
ให้คนตัวใหญ่ ยืนบังคนตัวเล็กแล้วต่อแถวเดินมา
ไม่เชื่อ จะหลอกเราอะดิ
เออเชื่อเนี่ยนะ หรืออยากตายคนแรก นิ่งไว้ นิ่งไว้ พาโล พาโล อยากกินพะโล้ พะโล้
มันหลอกเราอย่าไปเชื่อ
นิ่งไว้ ค่อยๆเดิน มีสมาธิหยุดนิ่งไว้
เฮ้ย
นิ่งไว้ นิ่งไว้เฮ้ยนิ่งทำไม
ขยับ
ขยับอะไร
หัวสาย
ในหนังเขายังขยับอย่างนี้เลย ทุกคนใจเย็นนิ่งไว้ พาโล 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 ไป
กูแค้น กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะ
อะไรไม่รู้แต่ก็รู้มันแข็งแล้วมันจิ้มเท้าผม ไอ้หนังสติ๊กเว้ย เชี่ย
028ออกจากเกม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้ คนแค่มาแล้ว มึงทำอะไรกับมือเนี่ย
แผลที่กาย มีเลือดออกดูจะเจ็บมากก็จริง แต่ที่หนักกว่านั้น คือแผลในใจ
แหม ไอ้เหี้ย รู้ก็รู้ว่าตัวโกง อย่า
อยากจะร้องก็ร้องร้องให้กับการร่ำลา
อย่า
013ออกจากการแข่งขัน
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง
มือมา มือมา
โอ้ ใครสกัดดาวรุ่ง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เนื่องจากเกมแรกมีผู้เล่นเข้ารอบน้อยเกินไป เราจะให้โอกาสพวกคุณได้เล่นอีกรอบหนึ่ง และเพิ่มเงินรางวัลให้ค่ะ
โอ้โห วิ่งเว้ย โยเขาโย เอ้ยอะไรโยกูยังไม่ขยับเลย
คอขยับ
คอเนี่ยนะ ไปทุกคนไปไปไป ตามมาตามมาหยุด นิ่งไว้
029ถูกกำจัด001ช่างแม่ง
เอากูอีกแล้วใช่ไหมสองเรื่องเลยใช่ไหมทำกูเนี่ย จำไว้เลยนะหนังมึงกูจะไม่เล่นอีกแล้ว
กูตายฟอร์ม สักทีนึง ใครจิ้มตูดกูไอ้ยิงมันนี่มันจิ้มตูดกูตอนเพลงหยุด
028ถูกกำจัด
วิธีลดพุงที่เร็วที่สุดคือการเผาผลาญไขมันบริเวณแกนกลางลำตัว
026ถูกกำจัด
ผมบอกแล้วอย่าเล่น ไม่เชื่อเลยเราเสียชีวิตไปกี่คนแล้ว
แล้วหน้าเป็นไรไม่ต้องทำหน้าอย่างนี้ตลอดด้วย
เดี๋ยวหน้าไม่เครียดแล้วดูไม่ซีเรียสแบบภาคสอง แต่ไม่แกผ่านมาทุกครั้งเลยวะฉันว่าแปลกๆเมื่อกี้เห็นมีซีนหนึ่งผู้คุมยิงปืนแล้วปืนมันไม่ออกที่มัน
เก่งไง ไม่ใช่เขายิงคนข้างหลัง
ยินดีที่ได้ร่วมรบ001
456
ผมชื่อทัดดมฮี
อุ้ย ชื่อของคุณนั้น
คนชื่ออะไร คนชื่ออะไร
ชื่อ อะไรเดียว
เมนกี
ไม่เอา
ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นทุกท่านที่ผ่านเข้ารอบมา และในวันพรุ่งนี้จะมีการเล่นเกมที่ 2 ต่อ
ตามกฎสัญญาข้อที่3ถ้าผู้เล่นไม่ต้องการเล่นต่อ เราสามารถยุติการเล่นได้ใช่หรือไม่
ใช่แล้วค่ะ
งั้นก็ให้เราโหวตเลยสิรออะไรล่ะ
แน่นอนค่ะ เราเคารพสิทธิเสรีภาพการตัดสินใจของทุกท่าน แต่ก่อนที่จะโหวตเราขอเปิดเผยเงินรางวัลรวมทั้งหมดในตอนนี้ให้ทราบก่อนค่ะ งั้นเรามาเริ่มการโหวตกันเลย โดยเริ่มจากผู้เล่นที่มีหมายเลขอยู่อันดับท้ายที่สุด ผู้เล่นหมายเลข 4 5 6 เชิญออกมาโหวตได้เลยค่ะ ผู้เล่นคนสุดท้าย เชิญออกมาโหวตได้เลยค่ะ และผลการโหวตฝ่ายที่อยากเล่นต่อมีจำนวนมากกว่า ดังนั้นเราจะเริ่มเล่นเกมต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ เกมต่อไปคือเกมแกะน้ำตาล ขอให้ผู้เล่นออกมาเลือกแบบน้ำตาลที่ต้องการจะแกะด้วยค่ะ
ทุกคนเชื่อผม ผมดูซีซั่น2มาก่อนไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยมันบอกว่ามันง่ายแต่จริงๆมันหลอกเรามันโคตรยาก
จะยากที่สุดได้ยังไงซีซั่นแรกสามเหลี่ยมง่ายที่สุดใช่ไง
ถ้าไม่เชื่อกันแล้วแต่ผมบอกเลยว่าสามเหลี่ยมมันหลอกเราเหมือนจะง่ายจริงๆสามเหลี่ยมโคตรเยอะใครเชื่อผม วงกลม
ถ้าคนชนะเขาวงกลม ก็วงกลม
และในครั้งนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษให้พวกคุณ โดยท่านจะต้องพลิกดูใต้กล่อง ว่าจะได้อุปกรณ์อะไร
ไหนอ่ะ เฮ้ย ไม่มีโกนเหรอ
กรรไกรตัดเล็บ ขอดูหน่อย
ที่โกนหนวด
โอ้โห
ยากมาก
ฝ่ามืออรหันต์ เอาไม่ได้เหรอ
ได้ ได้ได้อะไร
ก็ได้ไง
อ๋อได้
ได้อะไรอะ อะไรวะ เข็มหลอด
ขอบคุณมาก
อะไรอะตะเกียบ โอ้ มึงลืมปริ้นมาปะเนี่ย โอ้กระดาษ
เอากูอีกแล้วนะมึงนะ
ได้อะไร ไฟแช็กเฮ้ย ได้อะไรวะ ค้อน โอ้
ขอเชิญผู้เล่น เปิดกล่องน้ำตาลได้เลยค่ะ
เฮ้ย
เอามันตัวกันดีว่าทำไมทำแบบนี้โกหกนี่ตัวกันข้างตัวกันแน่แท้ปกติไม่ดีใส่แย่สุด
ไหนคุณบอกว่ามันง่ายไง
เฮ้ยเอามาดูดิ เฮ้ย เฮ้ย มันยากเหมือนกันหมดทุกอันแหละ ดีแล้วเอาวงกลมง่ายสุด
เราจะให้เวลาทุกท่าน 10 นาทีในการแกะน้ำตาล ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เริ่มทำการแกะได้เลยค่ะ
ใครจะไปทำได้ กี่วงเนี่ย
แกะออกจากกล่องยังแกะไม่ออก เฮ้ย
แกะไม่ออก
เอ้า แม่ไม่แตกแล้ว ยังไม่ได้แก่เลย
024ถูกกำจัด
เอ้า
เฮ้ยตายกันเร็วจังวะ
พ่อมากล่องไม่ได้อ่ะ
031ถูกกำจัด 009ถูกกำจัด
เฮ้ย ตายกันหมดแล้ว ยังแกะฟอย ไม่ออกเลย
019ถูกกำจัด
เฮ้ยเครื่องพัง
ฮะ
เครื่องพัง
เขาไม่ได้ใช้หรือเปล่าเขาให้มาแค่นี้แปลว่าต้องใช้แค่นี้ ใช้ไปเรื่อยกูขูดออกให้ได้
018ถูกกำจัด
แม่งล้มก่อนโดนยิง ให้กรรไกรตัดเล็บโคตรดีเนี่ยตัดให้แบบทุกมุมเลยแล้วเป็นวงกลมพอดีว่ะ โคตรดวงดีดู เหรอ ใช้ตะไบเพิ่ม
ไม่ยอมหรอก
เฮ้ย Amazing แกไม่ธรรมดาว่ะ เฮ้ย
You don't know who I am. แกไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร
จงนิพพานตัวเองซะ
เอ้า อะไรวะ
ทุกคน
ไม่ใช่ปืนปิดด้านเนี่ยนะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
017ถูกกำจัด
เสร็จแล้ว เอ้ามึงยังไม่ตายเหรอ
456ผ่านเข้ารอบ
ว้าวผ่านแล้วเว้ย yes
โอ้ย หลับมา แกะได้แล้ว
001ผ่านเข้ารอบ
เย้ ดีนะใช้น้ำลายถูจนมันมาติดกันเหมือนเดิม
หมดเวลา 005ถูกกำจัด
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ผ่านเข้ารอบมาได้ และเราจะทำการโหวตกันต่อ โดยเริ่มจากผู้เล่นหมายเลข 001
เฮ้ยทุกคน
เป็นบ้ากันไปหมดแล้วหรือไง เห็นคนตายขนาดนี้ยังจะเล่นกันอีก เอาอะไรมามั่นใจว่าทุกคนจะรอด
เล่นอีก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 
ผู้เล่นหมายเลข 4 5 6 เชิญออกมาโหวตได้เลยค่ะ และผลของการโหวตรอบนี้ ผู้ที่อยากเล่นต่อมีจำนวนมากกว่า ดังนั้นขอให้ผู้เล่นทุกท่านเตรียมตัวในการเล่นเกมครั้งต่อไปด้วยค่ะ
โอปป้า and อาจุมะมีเชค มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก Oppa and ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Creative and Prop 1ตำแหน่ง ขอคนที่มีความสร้างสรรค์ไอเดียกระชุดกระชากรักสายงานนี้จริง ๆ และตำแหน่งที่ 2 ตากล้อง ขอเป็นผู้หญิงสามารถกำกับมุมภาพได้ ใช้กล้อง DSLR เป็นอึดถึกทนลุยไปด้วยกันทุกที่ เงินเดือนสตาร์ท23,000ถึง30,000 ส่งเรซูเม่และ portfolio มาได้เลยที่ ajummajob@gmail.com แล้วมาเป็นทีมงานกับ Oppa Studio กันนะคะ เย้